ท่านผู้ชมครับ เมื่อวานนี้วัน สิบสอง สิงหาที่บ้านกลางนครพนม เด็ก ไปเล่นน้ำกันห้าคน
ค่ะ
และปรากฏว่าจมน้ำเสียชีวิตไปถึงสามคนด้วยกัน บริเวณอ่างเก็บน้ำหนองแซงที่บริเวณคลองชลประทานบ้านใหม่ศรีประทุม เสียชีวิตสามคนเด็กชายนิดอายุสิบเอ็ดปีเด็กชายหน่อยอายุสิบสองปีเด็กชายหนูอายุสิบสองปีผมเรียกนามสมมตินะ ทั้งหมดเป็นเพื่อนนักเรียนร่วมชั้นเดียวกันโรงเรียนแห่งหนึ่งในเขตเทศบาลนครพนม ส่วนคนรอดชีวิตสองคนยังตกใจคือไม่ได้ลงไป
ค่ะ
ให้การว่า
นัดเพื่อนรวมกันทั้งหมด ห้า คนนะคะ จะไปเตะฟุตบอลค่ะ แต่ยังเห็นพอมีเวลาก็เลยชวนกันไปเล่นน้ำที่อ่างเก็บน้ำ น้ำในฝายไหลค่อนข้างเชี่ยว ก็เลยเสียหลักค่ะ ลื่นไถลพลัดตกลงไปที่ร่องน้ำลึก แล้วก็ไม่สามารถจะช่วยได้ เบื้องต้นเจ้าหน้าที่บอกว่าก่อนเกิดเหตุนะคะ น้องทั้งสามคนก็อย่างที่บอกมาเล่นที่บริเวณฝายน้ำล้น ทีนี้เขาเห็นเป็นลานปูนหน้าฝายน้ำล้นคล้ายๆกับเป็นสไลเดอร์อะค่ะ สามคนที่จมน้ำไปก็เลยลงไปเล่นนะคะ แล้วก็พลัดตกลงไป แล้วจังหวะนั้นน้ำเชี่ยว ร่องน้ำก็ลึกด้วย ส่วนเพื่อนอีกสองคนที่รอดชีวิตก็คือยังไม่ทันได้ลงเล่นน้ำนะคะ แต่ก็ช่วยเพื่อนทั้งสามคนไม่ทันนะคะ
และท่านผู้ชมนึกภาพดูนะ หัวอกคนเป็นพ่อเป็นแม่
อืม
มาเกิดขึ้นในวันสำคัญคือวันนี้เนี่ยทุกครอบครัวอยากจะอยู่กับลูก
ค่ะ
คือเด็กก็ไม่รู้เนี่ยนะฮะ
ค่ะ
ลักษณะเหมือนจะไปเล่นสไลเดอร์ สองคนยังไม่ทันลงไปก็รอดชีวิต
อืม
แต่ลงไปแล้วสามคน เสียชีวิตทั้งหมด สิบเอ็ดปีสิบสองปีแล้วก็สิบสองปี แสดงความเสียใจกับครอบครัวอีกครั้งหนึ่ง